สวัสดีครับผมเคนโดนะครับ ลงเสียงกับร่างรัฐธรรมนูญเป็นภาษาอังกฤษนะครับเว้ยภาษาอังกฤษยังไงภาษาอีสาน ภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ตอนนี้เป็นตอนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ การดูแลสุขภาพนะฮะ มีคนมาปล่อยข่าว เดี๋ยวจะบอกว่ามาปล่อยเรื่องอะไร พร้อมนะ ลุย <coughs>
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว คือมีคนมาบอกข่อยจังสี่เนาะเคนโด ง่ายบ่สบายใจเลยง่ายใจสั่นแห้งแห้งดอก เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย เพิ่นสิตัดบัตรทองประกันสุขภาพถ้วนหน้าทิ่มเบิดเลย แล้วยายสิเฮ็ดจังใดล่ะหัวยายเหลือใจเด้เหลือใจขนาดเลยแหม ว้า
โอ้ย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 ง่ายง่ายง่ายใจเย็นๆง่ายใจเย็นๆอุ้ยไผไปเว้าจังสั้นคือใจดำแท้เนาะเดี๋ยวผมสิเล่าให้ฟังง่ายใจเย็นๆซุ่มนี่เว้าบ่ย่านบาปอีหลี เรื่องจริงมันเป็นจังซี่ สิทธิพยาบาลเนี่ยมันสิดีกว่าเก่าอีกหลายเติบเลยเพราะเขียนไว้หลายเรื่องโพดเว้าจังไดก็บอกบ่เมิดเลย เอาพ่อสังเขปกันละกันเนาะหนึ่งเป็นร่างธรรมนูญฉบับแรกที่เขียนว่าต้องส่งเสริมสนับสนุนภูมิปัญญาด้านแพทย์แผนไทย เป๊ะปังอลังเวอร์ไหมล่ะสองเป็นครั้งแรกที่เขียนครบถ้วนหน้า รัฐมีหน้าที่ให้บริการสาธารณสุขครอบคลุมตั้งแต่การส่งเสริมสุขภาพ การควบคุมและป้องกันโรค แล้วก็การรักษาพยาบาลแล้วก็การฟื้นฟูน้ำหูยเป๊ะสี่ขั้นตอนนี้ดูแลครบเลยตั้งแต่ยังบ่เกิดโรค เกิดโรคแล้วก็ควบคุมป้องกัน เจ็บไข้ก็ต้องรักษา รักษาแล้วบ่ดีคือเก่าก็ต้องมาฟื้นฟูอุ้ยเป๊ะ อันนี้สำคัญเด้ก้อนนี้แล้วก็ที่เป็นอยุซุมือนี่บางกองทุนง่ายฉีดวัคซีนให้ผู้เฒ่า บางกองทุน เบิ่งแง่ง ดูแลตกเบิก ให้ค่ารักษาบ่หายก็ต้องไปฟื้นฟูสิทธิสี่อย่างนี่มันได้บ่ทอกันเลยปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดว่าร่างรัฐธรรมนูญนี่ผ่านประชามติ คนไทยทุกผู้ทุกคนสิได้สิทธิ์นี่เบิดเลยอุ้ยสุดยอดอุ้ยคักขนาดคักอีหลีล้อกระดอกกระเดีย สุดยอดสบายใจบ่ละง่าย
โอ้ย ง่ายก็สำบายใจตัวก่อนหน้านี้ยายก็คืดหลายเนาะซุมื้อนี้ใจดำดำดอก หืมบ่อยากให้พวกเฮาใจดีแม่นบ่ซุ่มเป่าหูอย่าให้ง่ายพอเด้อยายจะดีแต่หัวสวมตับโลดเฮ้ย
นี่คือการอ่านร่างรัฐธรรมนูญหนูวะ กูเริ่มงงแล้วเนี่ย ชีวิต แต่ก็ม่วนดีนะครับ เฮ้ย สบายใจนะ ถ้าเกิดว่าร่างรัฐธรรมนูญออกมาดูแลสุขภาพครบวงจรแบบนี้ แล้วคนที่ปล่อยข่าวว่าจะให้สิทธิบัตรทองอะไรต่างๆ นานาหายไปเนี่ย ขี้บาปเนาะ อุ้ยระวังเจอคุณยายดีดแต้หูนะหืม